ตัวเนี้ยตัวฟาร์มหวังเลย เรียกว่าตัวฟาร์มหวัง เปิดแบบคลาสสิก ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ปับ นี่ไง เปิดแบบคลาสสิก เป็นไง Brazilian กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม EA SPORT FC MOBILE นะครับ วันนี้อยู่กับผมลูกพี่เมฆถึงเวลาอีกแล้วครับกิจกรรมใหม่มานะฮะ บอกเลยแพ็คพิเศษตรงนี้ อีเวนต์สดตรงนี้ Libertadores โอ้ยอ่านก็ผิดนะครับ จะเปิดแพ็คกันเล่นแบบไล่ step ไปเลยนะครับ แล้วเปิดจน step หมดจนถึงอันนี้ OVR 88 ถึง 94 แล้วมาดูกันว่าเราจะได้อะไรเท่าไหร่วันนี้อยู่ใน stream เช่นเคยเราเปิดกันใน stream นะครับ ท่านผู้ชมก็เป็นสักขีพยานกันไป ลุยกันแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะ 10 ครั้งกดไปทีละครั้งแล้วกัน วันนี้ผมขอกดทีละตัวบ้างเพราะรอบที่แล้วเนี่ย ผมไม่กดรัวๆไปแล้ว รอบนี้ขอกดทีละครั้งยาวๆกันไป ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วย ลุยกิจนี้รวยเหมือนเดิมบอกเลยคำเดียว คุ้มครับคุ้ม EA ฮะ ไม่มี ขอให้รวยไปครับ คือตัวพวกนี้ ผมไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้ว มันเป็นแค่ทางผ่าน มันเป็นแค่ทางผ่านแบบ Big Ass นะฮะ เพราะฉะนั้น เราเปิดแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะฮะ ตัวแรกลุย คือเราไม่ได้หวังอะไร เราแบบแค่กดให้มันแบบให้น้องๆหนูๆดูว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยคือหน้าม้า EA ของจริง เปิดไปด้วย นี่ไง 600,000 เป็นไง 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 แค่แพ็คแรกก็ 600,000 แล้ว นี่ คุ้มนะ ถือว่าคุ้มนะ 600,000 ถือว่าคุ้มนะ ไม่ธรรมดานะ เพราะฉะนั้นตัวต่อไปครับ ตัวต่อไป มันจะขึ้นเป็น 6 ล้าน 60 ล้าน 120 ล้าน ฝันนะฮะ อันนั้นฝัน มาครับ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ ค่อยๆกดไปทีละแพ็ค เพราะมันเป็น step ไง แล้วก็ต้องกดไปตาม step ปึ๊บ มับเขาให้ เป็นไง 200,000 เป็นไง ไม่ต่ำกว่าแสนทุกตัว นี่ใครเนี่ย เมษา นี่คือใคร ตัวต่อไปครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีต่ำกว่าแสนชึบ ไม่มีต่ำ ขึ้นแบบรัวๆพีคๆปุ๊บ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 เลย มีแต่ขึ้นกับขึ้น วอล์ก นั่นไง สั่งได้ดังใจ สั่งวอล์กก็วอล์กแต่ชงไม่คุ้น ไม่น่าดี โอ้โบคาจูเนียร์เหรอ โอ้ มีตัวไปทำกิจกรรมคาฟูต่อได้หรือเปล่าเนี่ย1.9 ล้านนะ1.9 ล้านนะ นี่สั่งได้ดังใจนะแต่ขายออกหรือเปล่าไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งตัวแรกด้วยตัวทำตังด้วยโอ้ ไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไปกันต่อนี่ตัว quest แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องไปใช้นะเราต้องไปใช้เราไปกันต่อ ปึ๊บ หลายคนถามพี่เอ้ยมีสูตรอะไรบ้างไหมในการเปิดแพ็ค มันอยู่ที่หน้าตานะฮะมันอยู่ที่หน้าตาเท่านั้นไปเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเวิร์บ200,000เอาไปอีกแล้วเอาอีกแล้ว200,000เฮ้ยไอตัวนี้ก็ถูก จะดีใจทำไมมันถูก ไปต่อครับตัวที่5วิ เสียงกดมันดังกริ๊ง มันเห็นชัดว่ามันมาแล้วว่ะตัวนี้มันวออีกแล้วว่ะ ไป นั่นไง มันวออีกแล้วเห็นไหมมันดังกริ๊งอาร์เจนตินา CDM โอ้โห เปเรสเฮ้ยตัวนี้ขายออกปะเนี่ย400,000เฮ้ยมากับอีก600,000มีแต่รวยกันรวยเฮ้ยเปิดอย่างนี้ก็รวยตายอะดิ อุ๊ย ได้กลิ่นไอคอน ได้กลิ่นไอคอนนะผู้ชม แบบนี้ก็รวยตายดิถ้ามาไอคอนอีกไม่เอานะ นั่นไงอุ๊ย อาเจน CM โอ้ ใครอีกแล้วเนี่ยเมดิน่าตัวนี้ขายออกตัวนี้ขายออกผมจำได้ว่าผมมีอยู่ตัวหนึ่ง700,000กับอีก200,000เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะแพ็คนี้ แพ็คนี้ไม่ธรรมดาว่ะ เฮ้ย หรือว่ามันจะ รวยวะ หรือว่ามันจะรวยจริงๆวะเนี่ยปึ๊บ หรือว่ามันจะรวยวะเนี่ย ตัวนี้ ฮะ90บวกเลยเหรอตัวนี้90บวกเลยเหรอ เฮ้ย90บวกเลยเหรอ เฮ้ย ลิเกลเม่หรือเปล่า ไม่สั่งได้ดังใจจริงๆผมแล้วจะเป็นแม่มด EA มันสั่งได้ดังใจจริงๆ <laughs> 17M เราก็ไม่อยากจะเปิดให้เขาเห็นเยอะเดี๋ยวเขาก็จะแบบเฮ้ยพี่สรุปพี่หน้าไม้ EA จริงใช่ไหมวะ แต่ต้องยอมรับจริงๆว่า ออกแพ็คนี้เขาบอกว่าแพ็คนี้เอาแค่ เงินไปก็พอเขาบอกแพ็คนี้เอาแค่เงินไปก็พอโอเคโอเคเอาเงินนะเพราะเดี๋ยวมันจะ เกินไปไงเอาเงินพอ เห็นนะเอาเงินเขาบอกว่าเอาเงินก็พอเดี๋ยวมันจะเอ้ยมันจะติดกันเลยมันก็คงจะไม่ใช่ มันก็คงจะไม่ใช่อะไรนะซิโก้อีกตัว มันจะเกินไปหรือเปล่าล่ะถ้าซิโก้อีกตัว อ่ะซิโก้อีกสักตัวแล้วกันซิโก้แล้วกันเอาซิโก้สักตัวนะ โอเคโอเคเอาให้โจ้นะให้เห็นหน่อยว่าซิโก้ มันจะดีหรือมันคา stream อย่างนี้เดี๋ยวเขาจะแบบอิจฉากันหรือเปล่า ซิโก้ไหมวิ ทำให้ลุ้นไปเล่นๆวิ GK ด้วย83นะฮะ300,000เฮ้ยตัวสุดท้ายของแพ็คนี้ครับ กดเลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ฮะ อ๋อตัวนี้90เหรอ90กูคุยกับใครเนี่ย90หรือเปล่า อ๋อนี่ไงเอาไป30,000ห่วยแตกสุดเลยแพ็คนี้มากอสโล ตัวต่อไปฮะ83ถึง94ก็จะเป็นตัวฟรีของเราซึ่งเราก็ไม่ได้หวังอะไรมากเราก็เปิดให้น้องๆหนูๆเขาดูกันเล่นๆเฉยๆอย่าไปหวังอะไรเยอะแต่ว่า90บวกก็แล้วกัน90บวกก็แล้วกันหมักไอคอนอุ๊ย มันไม่ไอคอนวะ ใครเนี่ยโอ้83บักก้า200,000ตัวฟรี อ่ะเราไปต่อที่รายสัปดาห์5แพ็ค82นะฮะ80 90อะไรประมาณนี้ อ่ะ ว่ากันไป มันจะดีนะ บึ๊บไอคอนอุ๊ยโอ้โหไม่แดงไอ้ไม่ทองวะ มาเน่หรือเปล่าไม่ใช่แล้ว RB ตาโอเล่900,000เฮ้ยอุ้ยเงินอีกล้านหนึ่งคุ้มแพ็คนี้ อุ้ยมีตัวทำ quest อีก โอ้ยเฟี้ยวแพ็คนี้ อ่ะ เฮ้ย อ่ะเอาให้เขาเห็นเลยซิโก้ไป ซิโก้ ซิโก้ซิโก้ตัวนี้ซิโก้และซิโก้ชัวร์ซิโก้ ไม่ต้องลำอะไรเยอะ โอ้โห ไม่ทองว่ะ ตัวเดิมไหม ไอ้ตัวนี้ขายออกนี่แอดวินคูชาอะไรเนี่ย1.9 ล้านเนี่ยเฮ้ยก็คุ้มอีกแล้วนะ ก็คุ้มอีกแล้ว มันจะเกินไปหรือเปล่าน้องๆแพ็ควันนี้ มันจะรวยเกินไปมั้ง แต่ซิโก้ต้องมาแล้วนะ ไป เพ่งกระแสจิตแป๊บทองทอง ทองทอง ทองทอง ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหไม่ทอง อาเจนอีกแล้ว CAM อีกแล้ว ลานชินี่
เหมาเลยพี่เหมาเลย
หุย3 ล้านกับอีก1 ล้าน4 ล้าน
มันต้องกดรวดเดียวพี่แล้วตำนานมันจะมา
เฮ้ยผมได้ไปแล้วตำนานอ่ะตัวหนึ่ง คุณมาช้าลิกิวเม่
ได้ตัวอะไรพี่
เปิดแพ็ค200ได้ลิกิวเม่ ไป แต่แพ็คเนี้ยดูทรงแล้วมันมาอีกประมาณสัก10 ล้านนะ ผมดูทรงแล้ว มันมาจะมา10 ล้านเอาอ่ะท่านผู้ชม อึ๊บ ทอง นั่นไงโอ้โห ไม่ทองแต่ว่ามาอีกแล้วอาเจน CDM อีกแล้วตัวเดิมเลย ไปลุ้นเงินครับไปลุ้นเงินข้างในครับเปเรสครับตัวนี้3 ล้าน3 ล้านครับผมเงิน3 ล้าน คุ้มยิ่งกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
ไอ้พวกนั้นนะมันเป็นตัวสะสมกิจพี่ไอ้ RB ที่ได้อะ
เออ ใช่เดี๋ยวเอาไปแลก
พี่เมฆพี่
มา
ไอ้500อะ work พี่
รอตรงนี้
แบบกดทีเดียวอะ
รอตรงนี้ผมบอกเลยว่ากดทีละตัววันนี้ดวงมากดทีละตัวปัก ทองอ้าวล้านกว่าไม่ทอกเลยตัวนี้อุ้ยการกาเบรียลมาติเนลลี่โอเคแพ็คนี้ ได้ 2M เฮ้ยจริงๆแพ็คนี้รวยว่ะ อันนี้แพ็คนี้รวยนะ มาดูต่อครับแพ็ค500ครับ แพ็ค500อีก5ตัว เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า มันจะต้องมีสัก คาร์ลอสอาบาโตหรือไม่ก็แจซินโยหลุดเข้ามาปึ๊บ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
วอล์กทุกใบ
walk เยอะๆ walk กันหมด walk แบบหน้าม้า walk อีกแล้ว ปั๊บ ไอ้หือมันจะทองจะทองมันไม่ทองตัวเดิมอีกแล้ว แต่ตัวนี้มันเป็นตัว quest เนี่ยแอชวินคูชาอะไรนี่ปะแอชวินคูล่าอ่านว่าอะไรอุ้ย
ใช่ใช่ตัวละล้านกว่า
2 ล้านอีกแล้ว2 ล้านอีกแล้วท่านผู้ชม2 ล้านอีกแล้ว ปึ๊บกดต่อเนื่องเลยเพราะว่าดวงมันกำลังมา ถ้าดวงมันมาเราต้องรีบกดนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าเสี้ยววินาทีแห่งโชคชะตา พูดไปเรื่อยแต่ว่ามันทองมาแล้ว อาเจนอีกแล้วเหรอ มึงวนอยู่ตัวเดิมตลอดเลยนะเนี่ย
นักเตะมันน้อยพี่
เฮ้ยแต่ตัวนี้ขายได้แล้วก็เงินเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า 5M ว้าย120,000เรียกแค่ เริ่มไม่ดีแล้วว่ะ กูแปลกๆแล้วท่านผู้ชมผมว่าแปลกๆแล้ว แปลกๆของจริงขอพักก่อน พักใจก่อน ปึ๊บ ตัวนี้เนี่ยไม่อยากจะลุ้นเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรู้กันหมดว่าเรามันลุ้นแล้วขึ้นเราไม่ลุ้นละกัน อุ้ยมันเหมือนจะทองจะทอง ตัวเดิมนะฮะ โอ้ไปลุ้นที่เงินเอาแล้วเนี่ย ลุ้นที่เงินอย่างเดียว200,000เฮ้ยเริ่มไม่ใช่แล้วว่ะ เริ่มไม่ใช่แล้ว ตัวต่อไปนี่แหละ <laughs> โอ้โหมันเหมือนจะทองจะทองมันไม่ทองว่ะ โอ้ โกนี่มาเพียบโอ้โหแพ็คนี้เกลือจัดเลยว่ะ เอานะตัวนี้นะ ตัวนี้นี่คือขอเลยตัวที่5อ่ะเนี่ยในแผงเนี้ยมาสักตัวแผงเนี้ยขอมาสักตัวอ่ะแผงเนี้ย ไป โอ้โห ไม่ทองเลยว่ะแม่งตัวซ้ำยาวเลยว่ะ ซ้ำยาวเลย โอ้โห 1.9 ล้านโอเคแหละโอเค มาไปต่อที่แพ็ค 2,000 ครับ พอแพ็ค 2,000 ปุ๊บแล้วเราก็จะไปแพ็คฟรี นะครับ ตัวเนี้ยได้ลุ้น ตัวเนี้ยได้ลุ้นเลย ได้ลุ้นจริงจังเลย เปิดการ์ดแบบคลาสสิกโอ้โหจันกักมาว่ะ ปึ๊บ ตัวเนี้ยตัวฟาร์มหวังเลย เรียกว่าตัวฟาร์มหวังเปิดแบบคลาสสิก ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ปรับ นี่ไงเปิดแบบคลาสสิกเป็นไง Brazilian 2ตัวแน่นอน ST เขาคือ เปเล่ครับ เปิดแบบคลาสสิกกันนะผู้ชม เปเล่ครับผม เปิดแบบคลาสสิกกันนะผู้ชม ไม่อยากพูดอะไรมาก 14M ครับผม เปิดแบบคลาสสิกไง คือแบบเราก็ไม่ได้อยากจะแบบเปิดอะไรเยอะแยะแต่ว่าคือแบบ มันต้องเปิดมันต้องเปิดจริงๆมันต้องเปิดแล้วมันหลีแพ็คฟรี8894อีกตัวหนึ่งไงมันก็จะได้ลุ้นอีกแล้วไงพอมันได้ลุ้นท่านผู้ชมก็จะงงว่าแบบเฮ้ยซิโก้มันจะมาไหมพี่หรือว่าจะเป็นคาร์ลอสอัลเบโตหรือจะเป็นแจซินโยพี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้โทรคุยกับเขามาแต่ว่ากดแบบไม่ต้องคิดอะไรมากคลาสสิกอยู่แล้ว คือเราเนี่ยนะเวลาเปิดเราอย่าไปคิดเยอะเพราะว่าการเปิดแบบคิดเยอะเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ได้อะไรนะท่านผู้ชมนะดูผมเป็นตัวอย่างให้ดีๆว่าการเปิดแพ็คเนี่ย มันแค่แบบอยากเห็นซิโก้เหรอจัดให้เลยจัดซิโก้ให้เต็มๆแบบทองทอง แบบทองทองต่อจากนี้ไปนับถอยหลังแบบ4 3 2 1ไปครับ เชิญรับชมครับนี่เป็นไง บราซิลครับผม CAM ครับโอ้ยคาร์ลอสอัลเบโต แหมมันเฉียดไปนิดนึงอุคาฟู90ว้ายตายแล้วได้คาฟูอีกมันจะเกินไปมั้ง โอ้ เกินไป เอ้ย อีก 15M ว้ายตายเลยหัวใจจะวาย โอ้ยมันจะดีเกินไป มันดีเกินโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว มันจะดีเกินไปท่านผู้ชม ก็ดีเกินนะดิหรือว่าเราจะเปิดต่อล่ะ85ไอ้ดู step นี้ดิ ดูดิ เป็นยังไงวะ ไหนๆก็ไหนๆละเราแวะสักนิดนึงแพ็กกองกลางสักนิดนึง เปิดไปทีนึงละ อีกสักหน่อยเปิดแบบ9ครั้งรวดแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก แบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะท่านผู้ชมแบบ เอารวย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  แค่นั้นพอ รู้กันแค่นี้ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนับ2นับ1นับไป นี่ไง นี่ไง โปรตุเกสไง ST ไง โอ้โหไม่ใช่ละ แอนเดรซินวา
มิสโน
โอ้โหถ้าเป
อ๋อ็
นแบบอาราเซอร์มานะ โอ้โห800,000แพ็คนี้ไม่ work ว่ะ แต่อ๋อไม่ได้บอกเขาไว้ไม่ได้บอกเขาไว้ว่าจะเปิดไงแพ็คนี้ ไปเปิดผิดแพ็คก็ดี
เราก็ไปทางขิงซะละ
อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย ให้อีกสัก4แพ็คแล้วกัน ให้มันเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคือของจริงว่าผมเป็นหน้าม้าจริงๆหรือเปล่าพูดอะไรก็มาพูดอะไรก็มา ไป เอาให้หมดเอาให้เกลี้ยง เอาให้เกลี้ยงไปเลย ไป ทองครับ อุ้ยไม่ทองอ่ะ ตัวเดิมเลยอ่ะ เฮ้ยไม่มีเสียงแบบนี้ถ้าไม่มีเสียงแบบนี้มันคือ1.9 ล้านแล้วบวกเงินอีก30 ล้านหรือเปล่า ถ้าไม่มีเสียงนี่มันใช่นะ500,000
จบจบละ
อ่ะโอเคได้อีก1.9 ล้านเดี๋ยวไปสรุปยอดกันนะครับ ในคลิป YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยคือจริงๆผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยอยากเติมให้ดูเพราะว่าผมมันแบบดวงดีเกินนะอะไรเงี้ย ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า